คุณผู้ชมครับวันนี้เยี่ยมๆมองๆเราออกมานอกสถานที่แล้วก็เป็นโอกาสดีที่สุดครับ วันหนึ่งเราเคยเห็นโพสต์โพสต์หนึ่ง
ฮะ
ผู้หญิงคนหนึ่งกับรูปดอกดอกทานตะวันนะเฮ้ย
ไอ้ยะ
พี่ไม่เห็นรูปเชียร์ได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่ของเชียร์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ใช่
อ๋ออ๋อไม่ใช่
ฉันเห็น
เราไม่ใช่เรา
เราเหรอ
คนอื่น
ไม่ใช่เรา
แล้วก็เรามีความรู้สึกเอ้ยเราอยากคุยกับน้องคนนี้จังเลยวันนี้ก็ได้เจอกันนะครับแล้วก็เพิ่งรู้ว่าสองคนนี้สนิทกัน
ครับ ใช่
สนิทกันมากๆด้วยและเจอกันมาตั้งแต่เด็กใช่ไหม
เดี๋ยวช่วยดูหน้าเขาด้วยนะเขาบอกสนิทเขาหน้าเขาเขินมากเลยอะแบบ
ใช่กำลังนับอยู่ว่าเฮ้ยเจอพี่เชียร์มากี่ปีแล้ว
โอ้แต่เดี๋ยวก่อนนะเราสวัสดีคุณผู้ชมกัน
อ่า
เอ้ย
หรือยังอะยังเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แนะนำก่อนน้องเชียร์กับคุณบิ๊กนะครับ
เฟ
ไม่ใช่ค่ะเฟย์ค่ะ
ไม่
เฟกับพี่บอย
อ๋อ
เอ้ย เชียร์กับเฟย์
เชียร์กับเฟย์
โอ้ตายแล้ว
นี่ยังงงเลยมาชี้มาเฟย์กับบอยแล้วโอ้
สวัสดีค่ะ
เออตายแล้ว
โหปวดหัวเลยโอ้ยเราพยายามจะไม่เรียกเราจะเรียกเรื่องนี้
น่ารัก
วันนี้วันนี้คุณผู้ชมจะได้รับเอ่อเรื่องราว
ค่ะ
หรือเกี่ยวกับข้อมูลความ in love
อืม
คือ เขาเรียกอะไรเป็นมวลสารบางอย่างที่ที่ทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยเพราะทั้งคู่นี่มีคู่แล้วไง
เนอะ
เออเออ
อ๋อ
ถูกปะล่ะ
เออแล้วคุณอ่ะ
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยโสดเหรอ
ใช่
เฮ้ยจริงดิ
ทำทำไมเก็บ
ไม่จริง
เอ๊ะเลิกลักเลิกลัก
ค่อยๆเก็บมือ ตอนแรกนั่งอย่างเงี้ยหลังๆค่อยๆแบบ
ไม่จริง
เดี๋ยวถามก่อนคู่นี้มาเป็นเพื่อนกันได้ยังไงอ่ะเพื่อนไหมต้องเรียกว่าเพื่อนไหมพี่เชียร์น่าจะ
ค่ะ
เป็น
เยอะ
เป็นพี่อยู่
พี่เป็นพี่
เป็นพี่
แล้ว
แต่ว่าเอางี้ล่ะ
เป็นรุ่นพี่
รู้จักกันได้ยังไงเขาจะเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นอะไรเรื่องเขา
ครับ
แต่ว่ามารู้มาจักกันได้ยังไง
อ่าจริงๆคนละวงการเนอะนี่นักร้องนี่นักแสดงนะ
ใช่ใช่ใช่
เออใช่ตอนนั้นตอนนั้นของน้องเฟย์เป็นเฟย์
น้องไปเป็นนักร้อง
ใช
ฟางแก้วใช่ไหม
่
ใช่ค่ะแต่ว่าตรงนั้นแหละก็คือจุดเริ่มที่ทำให้แบบได้เจอพี่เชียร์เพราะ
ไม่แต่เราไปเจอกันบนเวที
อ่ะ
พี่เชียร์เป็นพิธีกรที่คอนเสิร์ตที่เฟย์ไปขึ้น
คอนเสิร์ต อ่าแล้วแบบ
อ๋อ
อืม
เขาดังมากเขามาบ่อยไงไปบางแก้วอ่ะ
อ๋อคอนเสิร์ตที่น้องเชียร์เคยเป็นพิธีกรอยู่โอเคเข้าใจเข้าใจ
พิธีกรใช่ค่ะอ่าอีกนิดนึงแค่พูดชื่อจะโดนตัดตรงนี้ทิ้งแล้ว
เออ ใช่
เราพูดไม่ได้เราพูดไม่ได้เราพูด
เราพูดไม่ได้นะคะเอาเป็นว่าไปเจอที่งานแบบคอนเสิร์ตบ่อยๆ
ไม่ได้ แล้วแล้วพอเจอปุ๊บเป็นยังไงแล้วมันสนิทยังไงในเมื่อเอ้ยพิธีกรก็จะมีพื้นที่ของพิธีกร
อ่า ก็ก็มีหน้าที่ของเขา
มันเหมือนกับว่าคนเคยเจอกันนานมากกว่าพี่เหมือนแบบว่าพี่ๆน้องๆกันอะไรอย่างเงี้ยมา
อืม
อ่าอ่าอ่า
เจอกันอีกครั้งก็แบบว่าเอ้ยน้องเป็นไงแล้วเราก็แบบรู้สึกดีใจไงที่แบบว่าน้องเขาแบบมีความรักที่กำลังสุกงอม
เออ
ไอ้
โอ้ย
น่ารัก
โอ้ยโอ้ย
อะไรอะไร
อะไรอะเป็นอะไรอะไร
หมดกัด
เออนั่นแหละค่ะก็คือโทรเจอพี่เชียร์มาตั้งแต่ตอนนู้นแล้วก็เหมือน
ไอ้ เออ
แล้วก็ติดตามติดตามกันมาเรื่อยๆอยู่แล้วแล้ว
อืม
ครับ
ก็แบบเฮ้ยเห็นแบบส่องไลฟ์สไตล์พี่เชียร์ต่างๆนานาคือเหมือนกับเห็นพี่เชียร์อยู่ตลอดเวลาเหมือนกับว่าเราได้เจอกันตลอดเวลาแต่
อ่า
เป็นนักธุรกิจแล้วตอนนี้
ที่จริงแล้วอาจจะแบบเห็นจาก Instagram บ้างเวลา
อืม
อืม
พี่เชียร์แบบมาพูดถึงอะไรหรือว่าอะไรต่างๆก็คือรู้ความเคลื่อนไหวพี่เชียร์
อืม
อ่า
ตลอดเออ
นั่นแหละ
อ๋อก็เลยคือสนิทก็เหมือนก็เหมือนคุยดูกันมาอยู่เรื่อยๆนะ
มันเหมือนคนเคยเจอกันนานอ่ะพี่แล้วแบบเออพี่น้องในวงการเจอกันมันก็แบบเหมือนเขา
เออ
ไม่น่าเชื่อนะเจอเจอกันแบบว่าแม่แค่ไม่กี่รอบนี่เขาสนิทกันนะพี่กับหนูเนี่ยนะ
เรียกว่าอะไรอ่ะต่อกันติดอ่ะ
ฮะ
สิบกว่าปีแล้วกูยังไม่สนิทกับมึงเลยนะ
สนิทหน่อยเถอะ
อ้าว
ฮะ
อ้าว
ก็สนิทหน่อยเถอะ
คุณสนิทกันแค่ตรงรายการเนี่ยเหรอ
แค่นี้แค่นี้แค่นี้
แล้วจบรายการอ่ะ
อ๋อ
พอพอคัดทะเลบอกนี่แยกใครบ้านใครบ้านมันไม่รู้จัก
ไม่คุย
เราไม่รู้จักกันเจอข้างนอกไม่ไหว้ด้วยไม่
จริง ไม่ไหวด้วย
อ๋อเหรอ
ไหว้ไม่ทัก
สิบกว่าปีเนี่ย
แต่นี่ปุ๊บสนิทกัน
สนิทกันเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
โอเค
แคท พอคัด
กลับว่า
เออ
<laughs> บ้า
เนี่ย หยอกหยอกเออ
บ้าเดี๋ยวถามน้องเฟย์ก่อนก็คือช่วงนั้นคือเป็นเฟย์ฟางแก้วเจอกับพี่เชียร์ถูกไหม
ใช่ใช่
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งพอเฟย์ฟางแก้วไม่ได้ร้องเพลงละ
อืม
หนูไปไหนมา
คือเฟย์ก็มีไปเรียนต่อใช่ไหมคะ มีไปเรียนต่อที่อังกฤษ เสร็จแล้วพอพอกลับมาก็มีทำ
โอ้
YouTube แล้วก็ยังมีที่จริงเฟย์ฟางแก้วก็ยังมีร้องเพลงอยู่บ้าง แต่ว่าจะมารวมตัวกันแบบเป็นโอกาสโอกาสไป
อ่าอ่า
แต่ก่อนอาจจะเห็นพวกเราบ่อยหน่อย
เอาครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จะแบบต่างคนก็จะ
ใช่ก็โตนะพอต่างคนต่างโตก็จะมีมี
ทำอะไรของตัวเองไปนู่นนี่นั่นใช่
ใช
วิธีคิดมีวิธีการเดินทางของชีวิตไม่เหมือนกัน
่
ใช
เออ
ขออนุญาต่ถามนิดนึงไปไปเรียนต่อที่อังกฤษนี่ไปเอ่ออยู่เมืองอะไร
อยู่ที่ลอนดอนค่ะ ตอนนั้นเรียนเป็น Fashion Entrepreneurship
อยู่ลอนดอน
and Innovation
เป็นผู้ประกอบการด้านแฟชั่น
อ่า
อ่าคือที่จริงอ่ะเป็นคนที่ชอบเรื่องแฟชั่นแล้วก็สนใจเรื่อง
เออ
ดีนะ
การทำธุรกิจด้วยอยู่แล้ว
เออเออ
อืม
อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งด้วยที่เฟย์เหมือนแบบส่องพี่เชียร์บ่อยเพราะว่าพี่
อ๋
อ๋อ
เชียร์เป็นคนที่คือทำทำธุรกิจแล้วหุยประสบความสำเร็จ
อ
โอ้ยขอบคุณค่ะน้อง
อ่ะเป็นเป็นทำทั้งในวงการก็ยังทำได้ แล้วก็
อ่ะใช่ใช่
อืม
ธุรกิจก็คือแบบเติบโตแบบว่าโอ้โห
มันเหมือนเส้นสองเส้นที่ควบคู่เติบโตไปด้วยกัน
เพราะว่า
จริงๆ
พอเราเจอกันแต่เด็กอะแล้วพอแบบวันเนี้ยเหมือนแบบเวลามันผ่านไปยังคุยกับน้องเลยว่าเอ้ยเป็นไงทำธุรกิจอะไรบ้างหรือเปล่า
อืมอืม
อืม
เออ
น้องก็บอกว่าเออพี่แบบทำอะไรยังไงได้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็คุยว่าแบบเหมือนเล่าให้ฟังไงทำอะไรยังไงเหมือนแบบ
เนาะ
อืมอืม
บางทีแบบ story หรือแบบการหานวัตกรรมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
เออ
มันก็
อืม
อืม
บวกเข้าไปกับตัว product ได้เพราะมันจะ
ไม่จริงๆนะ
ก็คือก็คือผมไม่เห็นคุณหยุดทำงานเลยนะคุณเชียร์
ทำให้คน ใช
คุณทำงานคุณนู่นนี่คุณหานวัตกรรมใหม่อะไร
่
มันใหม่ไง
มาต่อและยิ่ง
ใช่
จริง
ล่าสุดคือ YouTube ทำรายการใหม่อีก
อ่าใช่
ใช่
เฮ้ย เฮ้ย ไปลอนดอนเฮ้ย
ไปแล้วนะเลย เฮ้ยมาแล้วกระตา โอ้ โอ้ my god โอ้ my god สนุกครั้งแรกในชีวิตเทียก
เฮ้ย
เทียก
เฮ้ย
Winter Wonderland มา Winter Wonderland ครั้งแรกและนี่เป็นอันแรกเลยกระตาเขาเวียนหัวเขาขอลงได้ไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คือทำรายการใหม่กับกับคุณบิ๊กคือพอดี
อื
ใครอะคุณบิ๊ก
ม
ใครอะครับคุณบิ๊กเอ้ยใครเหรอ
ใครอะไม่ใครอะ
คุณบอย
เสียงอ่อนด้วยนะเวลาพูดชื่อคุณมิกอะ
คุณบอยคือใครฉันใดคุณบิ๊กก็คือฉันนั้นละค่ะ
อ๋อ ฉัน
ก็คืออยาก
ทำไมทำไมเมียเราไม่พูดถึงเราอย่างนี้นะ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหน้าแดงทำไมอ่ะ
มีเมีย เฮ้ยมีมีเมียแล้วเหรอ
สวยแล้วพูดออกทีวีซะแล้วโอ้ตายแล้วมีลูกด้วย
ตายแล้วมีเมียแล้ว อ๋อเหรอ คือไม่น่า
อ๋อคือทำรายการใหม่
ใช่
ใช่
ใช่ก็ทำรายการ
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
โอ้โหบอกชื่อแล้วเขินเลย ที่ยักษ์เอ้ย
อะไรนะ
ที่ยักษ์เอ้ย
ที่ยักษ์เอ้
ที่ยักษ์เอ้ย
ย
โทรตามเชียร์คนเดิม
<laughs>
เชียร์แมนแมนของเขาหายพี่เชียร์แมนแมนเขาหายจริงตอนนี้กลายเป็นเชียร์มีความรัก
พี่ เดี๋ยวก่อนไอชื่อเนี้ยมันมาจากเขาด้วยซ้ำ
จริงเหรอ
อ๋อ
คือปกติอะสมมติถ้าแทนแฟนกันใช่ไหมก็เขาเรียกที่รักอะไรเงี้ย
ที่รักอ่าอ่าอ่า
แต่เขาก็จะแบบชอบแบบที่ยักษ์
เออเออเออ
ที่ยักษ์
อันนี้เสียงเขานะ
อ๋อแบบ
ที่
เรียกเป็นแบบเสียงสองแล้วก็แบบคิ้วๆ
เดี๋ยวนะบิ๊กเนี่ยนะ
บิ๊กนี่แหละ
หน่อย
บิ๊กเนี่ยนะออกทางหวานอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ ใช
ไม่ใช่ไม่ใช่หวานไม่เท่าไหร่หวาน
่
แอบคิดคือ
เอ
เข้าใจไหมไม่ใช่ว่าเออถ้าหวานเนี่ยคือ
อเออเออ
ขัดลุกมาก
ที่ที่ที่รักอ่ะนี่คือที่รักที่รักครับ
เออที่รักเออ เออ ใช่ครับ
เออ
นี่คือหวาน
ใช่ครับ
ที่ยัก
เออ
เออ
ที่ยักอ่ะ
รายรายการมันเป็นแบบไหนอ่ะ
อืม ก็เป็นแบบคือด้วยความที่ว่าเรามีโอกาสได้ใช้ใช้เวลาด้วยกันบ่อยอะเนาะ
อ่ะ
ไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีเรารู้สึกว่า moment ที่มันเกิดขึ้นมันสนุกอะเราก็เหมือนว่าถ่ายเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็มีแบบขึ้นเครื่องบินบินไปด้วยกันดูแลกันอะไรอย่างงี้ไปต่างประเทศกัน
ใช่ดูแลกันแล้วเชียร์ชอบแกล้งอยู่แล้วไงเขาหลับอะไรเงี้ยเชียร์ก็แบบว่าอ่ะหลับใช่ไหมแบบแล้วผู้ชายบางทีมันไม่ค่อยดูแลตัวเองไงพี่
อ่าอ่า อ๋อ
แน่นอนพี่พี่ไม่ดูแล
เอา เออหลับปุ๊บเชียร์เอาครีมไปทาให้เลยเอาเซรั่มอะไรเงี้ยไปโบกอะนางก็ตื่นแต่
อ่า อ่า เออเออ เออเออ
อืม
นางก็ไม่หือไม่อือนะคือ
เออ
อุ้ยแต่นี่
แบบว่าก็ยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
เหรอแล้วแล้ว
เอ้ยชอบโดน
อืม
แล้วแล้วคุณบิ๊กคุณบิ๊กรู้สึก
แกล้งเหรอ
เออเขาก็โอเคเขาก็ไม่หือไม่อือ
ไง
ทำไมของพี่โก้เป็นยังไงของพี่โก้เป็นยังไง
ไงพี่
เหมือนกันเลยเวลาเวลาพี่หลับเงี้ยเขาก็ชอบเอาครีมมาทา
ยังไง เป็นไงพี่
อ่าอ่า
วันนี้ก็มีตะกุไลมีไขควง
ไม่ใช่ครีมอย่างนั้นอันนั้นมันครีมอุปกรณ์ช่าง
เดี๋ยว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  แฟนพี่เป็นช่างกลเหรอคะ
ตื่นขึ้นมาปวดคอนะดู
เฟมีไหมเอ้ย
นี่ไง
เฟมีไหมแบบเนี้ย
ยังค่ะยังยังยังไม่ถึงโถพี่เชียร์เขาอยู่กันแบบว่าคบกันมา
เขาเรียกกันยังไงของของของเธอเขาเรียกกันยังไงที่ยักษ์ไหม
เรียกคุณกับฉันแค่นี้อ่ะเรียกคุณเรียกคุณกับเราอะไรอย่าง
เออ
เอ
นี้
เออเออ
อ
ที่จริงก็มีหลายชื่อแล้วแต่แล้ว
เออ ทำไมอ่ะทำไม
มีอะไร
แต่อารมณ์
ใช่ใช่ใช่
อีกอะมีอะไร
เสียงเปลี่ยน
ไม่ไม่
อีกอะมี
เอ้
เดี๋ยวแล้ว
อะไรอีกอะ
ย
เขามีเขามีเรียกอย่างอื่นด้วยเหรอ
ไม่พี่อ๋อก็อย่างบอยปกรณ์นี่เวลาตอนที่เขาขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยคุณก็เห็นว่าวลีที่เขาพูดอ่ะไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา
มีอะไรอีกอะ
อ๋
โอ้
เข้าใจป่ะ
เออ
วลีที่เขาพูดอ่ะพูดกันในบ้านอย่างเงี้ย
อ
ค่ะ
เออ
พี่เห็นป่ะเวลาเขาพูดกับแม่พูดกับน้องเงี้ย
เออ
อ๋อ
เองกับข้า
เออ
เออเอง
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ย
กับข้า
อ่าอ่าอ่า
เออเออ
แน่นอนเวลาเป็นคู่รักเนี่ยมันไม่ได้เออที่รักนู้นนี่หรือปะปี๊ปูปูอะไรไม่มี
ไม่ นี่ไงแต่เขาบอกมีมีชื่ออื่นด้วยไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
เหรอเหรอ
ไม่ก็คือปกติส่วนใหญ่ก็จะเรียกเนี่ยแบบคุณกับแทนชื่อเขาว่าคุณแทนที่ตัวเองว่าชื่อของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็จะแบบมีบ้างแบบ
อ่า
ยังไงยังไง
อารมณ์แบบมุ้งมิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งตามตามมาไปถามพี่บอยแล้วกันเด้
ยังไงยังไง เฮ้
เอ้
อ
ย
ย
นี่
เอาแต่แต่อย่างน้อยเราก็
เอา
เออ
รู้สึกเรารู้สึกดีนะเรารู้สึกดีคู่เนี้ย
แต่ แต่ละบ้านเนี่ยเขาพูดแทนความรู้สึกแทนความรักไม่เหมือนกันนะอย่างบ้านพี่อ๋อเนี่ยอย่างอย่างพี่
อืม
เฮ้ยพี่โค้ชจะดีเหรอ
อ๋อเนี่ยพี่อ๋อ พี่อ๋อจะเรียกว่าจะเรียกแฟนว่าแม่มือ
เอ้ย
แม่มึง
เอาแม่มึง
อ๋ออ๋อ
อ่า
เออ
อย่างเงี้ยแฟนเขาเรียก
ยังไง
พ่อมึงดิ
เฮ้ยเดี๋ยวดิน้ำหนักเป็นคนละบาคนละแบบกันเลย
ฮะ ก็แม่มึงพ่อมึงดิ
อันนี้ล้อเล่นคุณผู้ชมไม่ได้เรียกกันอย่างนั้น
โอ้ เออเฮ้ยเราจะเปลี่ยนเป็นอย่างไรบ้างหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> เริ่มคิดตามนะ
อ่ะ
เออ
ค่ะ
มาถึงตรงตรงตรงที่
ทีนี้ทีนี้ในความที่ต่างกันแบบนี้คนหนึ่งดูเป็นนักธุรกิจเลยนะดูหมายถึงว่า
เออ
อ๋อ
ทำหลายๆอย่างครับคนหนึ่งก็เป็นแบบ
แล้วยิ่งตอนนี้เป็นนั้น
โต
ศิลปินเงี้ยมัน
เออ
มันแมทกันยังไงอ่ะ
ก็อย่างที่บอกค่ะคือพอมาเจอกันอย่างเงี้ยเหมือนแต่ก่อนเราเจอกันเราจะคุยเรื่องงานเพลงนะเอ้ยน้องช่วงนี้ซิงเกิลเป็นยังไงแต่ว่าพอพอสมัยเนี้ยพอเรามาเจอเหมือนแบบว่าน้องก็มีถามว่าเออพี่แบบธุรกิจแบบ
อ่า อ๋อ
ใช่
โอเคไหมดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เริ่มแบบสืบข้อมูลสืบข้อมูลจากแบบว่าเจ้าของ
เออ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 
อืม
กิจการ
อ่านั่นแหละมันก็เลยมีมีเล่าเล่าให้ฟังบ้างว่าแบบว่าเหมือนอย่างบางทีอย่างเงี้ยน้องเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศอย่างเงี้ย
อืม เออ
ครับ
แบบเขาก็มาปรึกษาบ้างว่าแบบเออมันเจอแบบผิวแพ้อะไรเงี้ยอากาศอะไรเงี้ย
อากาศอ่ะ มันมีรูปหนึ่งผมเคยเห็นเชียร์หรือเห็นรูปของน้องเฟย์นะที่หน้าแบบเป็นแพ้แพ้
ค่ะ
น่าจะเชียร์แหละ
เชียร์
เชียร์ใช่ไหม
เชียร์เพราะเชียร์คืออย่างนี้ไม่ใช่พักหนึ่งปัจจุบันนี่แหละพี่
เคยมีอยู่พักหนึ่งนะใช่ไหม
ที่บินกลับมาจากไหนไม่รู้อ่ะ
ถูก
เออ
ต้นปีเชียร์ไปอังกฤษ กับสวิตเซอร์แลนด์มาทีเนี้ย
อ่า
อ่า
พออากาศมันแบบเหมือนเป็นอีกแบบนึงหนาวหนาวเย็น
เออเออเออ
มันเป็นมันเป็นเย็น
เย็น
อืม
แห้งๆอะเนาะ
หน้ากำลังใสเลยกลับมาพอเจอร้อนแล้วเจอฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วใส่แมสอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าหูพี่หน้าเชียร์พังมากแล้ว
เออ
เออ
แบบน้องไปอเมริกาน้องก็บอกน้องก็เจอปัญหานี่เหมือนกัน
ใช่คือเฟย์ก็เป็นเหมือนกันเพราะว่าคือปกติอะเป็นคนที่ผิวผิวแห้งแล้วก็
เออ
อืม
ผิวมีเรื่องแบบรูขุมขนอุดตันอันนี้เป็นอยู่แล้วแต่ทีนี้พอไปที่อเมริกาใช่ไหมคะ
อืม
อากาศมันก็คือแปรปรวนมาก
เออเออ
บางทีบางเมืองเนี่ยตอนกลางวันคือร้อนมากร้อนแบบ
เออเออ
อืม
ใส่ใส่เสื้อตัวเดียวเลย แต่ว่าตอนกลางคืนคือแบบว่าหนาวอุณหภูมิติดลบ
โอ้โหผิวมันจะอยู่
มันมัน
คือ
ใช่
ไงนะ
มันมัน contrast อย่างนั้น
ใช่เหมือน
ผิวมันอยู่
เลยเหรอ
เหมือนผิวมันช็อกอะแล้วก็
ยาก
โอ้
เออ
ทีนี้คือแบบว่าทำทำตัวไม่ถูกเราก็แบบ
ใช่
ใช่
ดูแลตัวเองไม่ถูกเหมือนกันว่าเฮ้ยแบบถ้าเกิดว่าตอนกลางวันโบะแบบเยิ้มเกินไปมันก็
ใช่
อ่า
ไม่ดีตอนกลางคืนแต่ว่าตอนกลางคืนเราก็ต้องการที่จะให้มันชุ่มชื้นก็
ใช่
มันก็ปรับ
ไม่รู้จะยังไง
มัน
เหมือนแบบ
คือผิว
ยาก
ยากนะ
ผิวตอนนั้นก็คือแบบพัง
เออมัน balance ยากมากเลยนะถ้า
ถูกต้อง
ใช
เจออากาศแบบเนี้ย
่
ก็เหมือนอันนี้นี่
ผิวมันไม่มีทางเลยอะ
นี่กลับมาจาก
ใช่
ประเทศอะไรนะ
สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
สวิตเซอร์แลนด์อันนี้มาจากอเมริกา
ใช่ค่ะ
หน้าเปลี่ยนนี่ไปพัทยามาหน้าพังเลยไหมน่ะ
ใช่
โอ้ย
โอ้โห
ดำปีเลย
ก็พาลูกพาลูกไปล่องเรือไม่ได้ไง
โทษนะไปสะดุดล้มหน้าจิ้มอะไรมาคะเออไม่
ก็ ผมผมพาลูกไปเล่นน้ำไง
ใช่ทีเนี้ยเชียร์ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยเฟย์เนี่ยพี่อ่ะมี develop คือมีพัฒนาตัว
เออเออ
เออเออเออ
หนึ่งขึ้นมาที่แบบเกี่ยวกับผิวอ่ะคือด้วยความที่ว่าตัวเนี้ย story มันน่าสนใจมากมันมีทะเลทรายชื่อทะเลทรายอาตากามาค่ะ
อืมอืม
ซึ่งเขาเป็นสนามที่เอาไว้ซ้อมบินของนักบินอวกาศ
อืม
ฮะ
มันเป็นทะเลทรายในชิลีที่แห้งแล้งสุด
เออเออเออ
เหรอ
ร้อนสุดหนาวสุดแล้วมันเหมือนกับสิ่งที่เราเจอมา
ใช่
อืม
คืออากาศเปลี่ยนแปลงเหมือนที่เฟยเป็นเลย
ใช่ใช่ทีเนี้ยมันก็มีการไปค้นพบว่ามันจะมีสิ่งมีชีวิตหนึ่ง
อืมอืม อืม
คือยีสต์สีชมพู
เดี๋ยวนะยีสต์สีชมพู
อืม
ใช่
มันคือ
มันคือสิ่งที่ค้นพบที่นี่ที่เดียวและมีชีวิตรอดอ่ะพี่ลองคิดดูก่อนนะทะเล
อืม
หมายความว่าสิ่งมีชีวิตที่สามารถอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แบบว่ากลางวันอีกแบบหนึ่งกลางคืนอีกแบบหนึ่งซึ่งแบบ
ทราย อ่ะ
contrast กันคนละขั้วอย่างเงี้ย
เอาเอางี้ดีกว่าไม่เห็นภาพเอาเอาเข้ามาเลย
ใช่
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาเข้ามาเลยเอาเข้ามาเลยและนี่คือยีสต์สีชมพูที่อยู่ในเดอชามครับ
ถูกต้อง
นี่
อ่าแล้วก็คือสิ่งที่เราใช้กันมาสักพักหนึ่งเฟย์ได้จากพี่เชียร์มาก็คือมาลองใช้
ค่ะนี่ ถูกต้องใช่แล้ว ค่ะ Bio Pink Oil หรือยีสต์สีชมพูเนี่ยมันเจ๋งมากเพราะอย่างที่บอกไปอยู่ในทะเลทรายที่แบบเจอที่นี่ที่เดียวอ่ะแล้วเป็น
อืม
ครับ
ครับ
เอกสิทธิ์ของเดอชามันเดียว
อ่า
มี antioxidant ที่เข้มข้นมากฉะนั้นผิวจะสมดุลมาก
ใช่
และนี่อยู่อยู่ในมือของน้องเฟย์นี่คืออะไร
อืม อันนี้เป็นเอ่อตัว The Charm Advanced Youth Series ใช่ไหมคะ เป็น Skin Booster คือเหมือนเป็นตัว
ใช่ นี่
Pre Serum
เนี่ยพี่
ที่เรามาเตรียมเตรียมพร้อมผิวให้มันพร้อมที่จะได้รับการบำรุงต่อไปเนี่ย
มี
อ๋อ
อ๋อ
Bio Pink Oil อยู่ในนี้มันจะเป็นแบบเม็ดสีชมพูอย่างเงี้ย
ใช่
อ๋
พี่วิธีใช้
โอ
อ
นะแค่แบบหยดเหมือนน้ำตบอย่างเงี้ยค่ะ
้
เออเออ
อ่า
แล้วก็
เออเออ
ซึมง่าย
warm warm นิดนึง
ว่ามันโป๊ะโป๊ะโป๊ะเข้าไปตรงคออย่างเงี้ย
คือผิวสัมผัสเหมือนแค่น้ำตบเลยจริงๆ เพราะว่ามันแบบ
เออ
เหรอ
ว่าไม่มีความเหนอะหนะเลยอะ
นี่มันแตะแตะเข้าไปอย่างนี้ได้เลย
หายไป
เออเออ
เหมาะกับคนไทยสุด
อืม
แต่นอกจากจะมีตัว Bio Pink Oil ที่พี่เชียร์พูดก็คือมีตัว
ๆค่ะ
ไฟว์ Probiotic ด้วยซึ่ง
ค่ะ
ไฟว์ Probiotic เนี่ยเหมือนจะสร้างเกราะป้องกันให้กับผิวของเราทำให้ผิวเนี่ย
ใช่
อ๋อ
แข็งแรงขึ้นคืออันนี้เนี่ยสังเกตได้ชัดมากเวลาที่เฟยแต่งหน้า
อ๋อ
อ่า
จ้า
เครื่องสำอาง ถ้าเป็นผู้หญิงค่ะ เครื่องสำอางมันจะติดทนนานมาก
ใช
อันนี้คือเราเราสังเกตได้เลยว่าเฮ้ยมันดูสว่างขึ้น
อ๋อเห่รอ
เออ
แต่ทีเนี้ยจะบอกว่าใช้คู่กับตัวนี้พี่
ถูกต้อง
นี่คือ Intense Serum
ฮะ
Intense Serum ก็มียีสต์สีชมพูอยู่แล้วแต่ความเข้มข้นของเขาอะค่ะมันจะมีตัว
ฮะ
Mactisil สามพันเป็นนวัตกรรมเปปไทด์จากฝรั่งเศสพวกแบบว่า
อืม
จุดที่มันเป็นสีสีต่างๆอ่ะเวลาเรา
อ่าอ่า
ครับ
ตากแดดจัดๆอ่ะ
เออเออเออ
อ่า
มันจะแลดูมันจะแบบค่อยๆละไม้จางลงใช้ไม่ถึงเจ็ดวันอ่ะเรารู้สึกว่าเวลาเราล้างหน้าเราชอบจับผิวหน้าตัวเอง
จาง
มันนุ่มใช่ไหม
อ่ะพี่มันนุ่มแล้วตรงคออย่างเงี้ยพวกริ้วชัดๆอย่างเงี้ยเรา
เออ
เออ
รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันน้อยลงอ่ะอันนี้คือตัวเชียร์นะฉะนั้นแล้ววันนี้ค่ะคือต้องบอกว่าอยากให้คุณผู้ชมได้สิ่งที่ดีจริงๆ
เออ
มา
ใช่แล้ว
โปรที่เอามาฝากเลยละกันปกติคู่นี้นะพี่เราไปรายการอื่นนะ
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้น้องเฟย์มากับเชียร์
คู่นี้ อ่า
ใช่ค่ะ
คู่นี้แล้วให้อีกคู่หนึ่งเลย
ก็เท่ากับว่าในราคา หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ได้ไปถึง สอง คู่
โอ้ย
ใช่
สี่ขวดด้วย
ฮะ ถ้า
สี่
กัน
ก็สี่ขวดแบบ
ขวด
ใช่
นี้อีกสองขวด
ใช้ได้สี่เดือนแล้วก็ไม่เพียงพอค่ะในช่วงนี้สถานการณ์บ้านเราเรายังต้องดูแลตัวเองกันดีอยู่
ฮะ
เจลแอลกอฮอล์ตัวนี้ใช้นะบำรุงมือด้วยมีวิตามินอีมีคอลลาเจน
อืม
อ๋อเหรอ
ด้วยแล้วหอมด้วยพี่โก้ให้ลอง
เอ๊ะ
อันนี้ของชาเม่
มีอะไรบ้างในราคาหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ มีทั้งหมด สอง เซตด้วยกัน ก็คือได้ไปเลย
ใช่
สี่ ขวด แล้วก็พร้อมกับเจลแอลกอฮอล์ของพี่เชียร์นี้
ใช่ค่ะ สิบหลอด
ใจสนใจสนใจ
หนึ่งสองสามห้าคุณผู้ชมรีบโทรมาหรือสแกน คิว อาร์ Code ถ่ายจอไว้ก่อนเลยหรือ
ฮะ
at the charm Thailand
อ่า
อืม
ถ้าคุณทันนะร้อยเซตจริงๆนะอันเนี้ยให้ไปอีกสิบหลอดบอกเขาไปสิคะมูลค่าทั้งหมดตรงนี้เท่าไหร่
เออ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท เท่านั้นค่ะ
จ้ะ
โอ้
จาก เจ็ดพันห้าสิบบาท
แล้วก็ส่งฟรีนะคะเก็บเงินปลายทางได้จ่ายบัตรเครดิตได้จะรออะไรอีกคะ
โอ้โห รออะไรอะครับ
โทรเลยนะครับหนึ่งสองสามห้าครับหรือ ไลน์ แอดก็ไปที่เดอะชามไทยแลนด์นะครับหรือสแกน
ค่ะ
คิว อาร์ Code หน้าจอนี้ได้เลย
ถูกต้อง
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่เชียร์ขอบคุณเฟย์มากครับ
ต้องโทรแล้วค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ับ
ครับ
ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามครับวันนี้เอาเรื่องราวดีๆแบบนี้มาฝากและนี่คือเยี่ยมเยี่ยมมองในรายการ Today Show ก็ใหม่สัปดาห์หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปก่อน โทรเลยโทรดิหนึ่งสองสามห้า
เดี๋ยวนะ อันนี้นอกรอบเลยใช่ไหม